วันนี้เราจะมาสอนใช้บริการงานฟาร์มกับทางร้าน Bubble Shop กันนั่นเอง ตอนนี้ทางร้านก็มีบริการอยู่ทั้งหมด 2 map ก็คือ Blox Fruits กับ map Fisch โดยบริการฟาร์ม Blox Fruits เนี่ยก็มีเผ่าหาหมวกหากระจกดึงคันโยกเหมาฟาร์ม mastery ทำเผ่ามังกร V3 ก็มี รวมถึงบริการเหมาทำ quest โดโจ บริการทำอาวุธที่เป็นอัปเดต Blox Fruits ที่เข้ามาใหม่ บอกได้เลยว่าราคาคุ้มค่าย่อมเยา โดยอันดับแรกก็ไปเลื่อนมาที่เว็บไซต์ bubbleshop.store จากนั้นก็เข้าสู่ระบบล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็มาที่รูปโปรไฟล์เติมเงิน ซึ่งทางร้านก็มีช่องทางเติมเงิน 2 รูปแบบก็คือซองอั่งเปาสร้างบนแอป True Money Wallet กับเติมเงินผ่านสลิปธนาคารโดย จะโอนเข้าบัญชีธนาคารแล้วแนบสลิปนั่นเอง ขั้นต่ำในการโอน 10 บาทนะรองรับเฉพาะธนาคารที่มีระบบ QR Code ในรอบนี้แอดมินจะเลือกเติมบริการฟาร์ม mastery 1-600 ในราคา 99 บาท เลือกได้ 2 ชิ้นเลยทีเดียว เงื่อนไขบริการที่เราต้องดูห้ามล็อกอินซ้อนขณะขึ้นกำลังทำรายการเด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ยบริการจะล่าช้าและถ้าเกิดเราล็อกอินซ้อนบ่อยๆ จนงานไม่เดิน ก็อาจจะถูกยกเลิกและไม่คืนเงินได้นะ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการคืนเงินนะครับ สิ่งที่ต้องทำก่อนจ้างงานฟาร์มให้มาที่ตั้งค่ารหัสกด Setting จากนั้นมองหา email address แล้วทำการกดผูกอีเมลให้เรียบร้อย ซึ่งเราก็ใส่เป็นอีเมลของเราลงไปได้เลย หากมันขึ้นให้ใส่ password เราก็ใส่รหัสผ่านใน Roblox ของเราลงไป จากนั้นกด Verify เมื่อมันขึ้นแบบนี้ก็ให้ทำการไปที่อีเมลของเรา ก็จะสังเกตได้ว่ามีอีเมลเข้ามา แล้วก็กด Verify อีเมลก็จะขึ้นแบบนี้เรียกว่าเป็นการผูกเมลเรียบร้อยแล้วก็ลอง reload หน้าเว็บหนึ่งที มันก็จะขึ้นว่า Verify แบบนี้ ต่อมาให้ไปที่หัวข้อ Security แล้วหาหัวข้อ Authenticator App กดเปิดได้เลย ซึ่งมันก็จะมีโค้ดมาในอีเมลของเรา ก็ให้ทำการกลับมาที่อีเมล แล้วก็จะได้โค้ด2 step แบบนี้ คัดลอก แล้วก็กลับมาใส่หน้านี้ใน Roblox ได้เลย กด Verify จากนั้นจะขึ้นหัวข้อแบบนี้ ถ้าเป็นในมือถือก็จะมี key ขึ้นแบบนี้เลย เจ้า key นี้นี่แหละ คือกุญแจสำคัญ ที่เอาไว้เข้า2ชั้น เอาไว้สั่งซื้อสินค้านั่นเอง ลูกค้าก็อย่าลืมที่จะเก็บ key นี้ไว้ในที่สำคัญที่ไว้ใจได้และปลอดภัยนะครับ แนะนำเป็นแอปโน้ตทั่วๆไปในคอมหรือในมือถือเลย เมื่อเราคัดลอก key นี้แล้ว จากนั้นก็ให้ไปที่ 2FA Live จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปช่องเลข ให้ทำการวาง key ที่เราคัดลอกมาเลย และกด Submit ซึ่งโค้ด2ชั้นเราก็จะอยู่ตรงนี้ ให้ทำการกดคลิกขวาคัดลอก แล้วก็กลับมาที่หน้า Roblox และวาง key โค้ดดิจิตอลลงไป กด Verify เพียงเท่านี้เราก็เปิด key เป็นที่เรียบร้อย พร้อมแล้วสำหรับการจ้างงานฟาร์ม กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ร้านของเรา และเลือกบริการที่ท่านต้องการฟาร์มได้เลย ซึ่งยกตัวอย่างก็อย่างที่บอกไปเลยว่าจะเป็นบริการฟาร์ม mastery ก่อนที่เราจะกดซื้อก็อย่าลืมทำการอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย
และของได้สองอย่างที่จะฟาร์มให้มา600ตอนกดสั่งเขียนช่อง3มาบอกได้เลยก็คือ
ช่องที่ 3 อันนี้เขียนเป็นมาร์ทระบุไป เข้ามาดูก่อนนะว่าจะฟาร์มอะไรดี เพราะว่าไม่ได้เข้ารหัสตัวเองมานานแล้ว ลืมไปเลยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเอาเป็นนี่ละกันผลแก๊ส เติมจากคลิป gift item มา ใครยังไม่ได้ไปดูฝากไปดูด้วยนะ สอนเติมผลถาวรกับ game pass Blox Fruits mask เราก็มีแค่หนึ่งพอดีเลย โอ้โห ถ้าจ้างทีนี่คุ้ม กับอีกอย่างก็ขอไปนี่ละกันกีตาร์บุ๊กมีมาร์ทอยู่ 120 เอาล่ะมาที่บริการฟาร์มกันดีกว่ามาช่องแรกกรอกชื่อผู้ใช้งานในเกม Roblox ของเราลงไปเลย และช่องที่ 2 กรุณากรอกรหัสผ่านของคุณให้ถูกต้องกรอกรหัสผ่านใน Roblox ลงไป จากนั้นช่องที่ 3 ระบุสิ่งที่ต้องการจะฟาร์ม ซึ่งเราจะฟาร์ม 2 อย่างก็คือ ผลแก๊ส guitar book แล้วก็ 3 ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องเกี่ยวกับรายละเอียดให้เราอ่านโดยที่เราไม่ต้องตอบและไม่ต้องใส่อะไรลงไปอ่านเฉยๆก็ได้ หรือจะตอบแค่โอเคโอเคโอเคก็ได้เช่นเดียวกัน กดจ้างแล้วทักเพจมารายงานตัวด้วย แล้วก็ห้ามล็อกอินซ้อนขณะกำลังทำรายการเด็ดขาด ระยะเวลาการฟาร์ม 1-7 วันหลังขึ้นทำรายการนั่นเอง 3 ช่องนี้เป็นแค่ข้อมูล และช่องสุดท้าย Key Authenticator เป็น key ที่แอดมินได้บอกว่าให้ทำการจดไว้ในแอปโน้ตจำได้ไหมไปคัดลอกและกรอกลงไปในช่องนี้ได้เลย โดยเจ้า key นี้ก็จะสามารถนำกลับมาใช้ได้เรื่อยๆเลยนะ ไม่ว่าจะสั่ง Robux สั่ง gift item เนี่ยก็เอา key นี้ไปใช้ได้ รวมถึงเข้ารหัส Roblox ของเราก็เอา key มาวาง เราก็จะได้โค้ดเป็นโค้ด2ชั้นไว้เข้า ID เหมือนตอนเป็นอีเมลนั่นเอง กลับมากันต่อ เราก็จะทำการตรวจทานทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงเพื่อที่จะสั่งซื้อไปได้เลยทาดาต่อมาเราไปสั่งบริการอีกอย่างหนึ่งก็คือบริการหากระจก โดยเราก็กรอกรายละเอียดเหมือนเดิม ระหว่างนี้ก็ขอทำการกรอกรายละเอียดเพื่อที่จะสั่งซื้อของก่อนเด้อ โดยกระจกนี่ก็กรอกแค่ชื่อรหัสแล้วก็ key 3อย่างพอแล้วกดตกลง สั่งทำรายการคิวแล้วไม่สามารถขอเงินคืนได้นะ ตกลงซื้อเลย ต่อมาเราจะมาสอนวิธีการดูสถานะออเดอร์ที่เราสั่งของไป กดมาที่โปรไฟล์ กดคำว่าข้อมูลส่วนตัว จากนั้นกดคำว่าเมนูทั้งหมดแล้วก็เลือกหัวข้อคิวฟาร์มมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยเอ้าเดี๋ยวนะ <laughs> พนักงานรับคิวไปแล้ว <laughs> สงสัยสั่งมาตอนที่พนักงานกำลัง run งานพอดีเลย ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปอัปเดตให้ดูด้วย ผลแก๊สเรามีมาร์ทแค่1และ guitar book เรามีมาร์ทประมาณ 220 ส่วนกระจกเราไม่มี และต่อมาเมื่อเราจ้างฟาร์มเสร็จแล้วให้ทำการแคปตึ้งแคปหน้าจอมือถือแคปหน้าจอคอม และทำการทักหาเพจแอดมินโอเค เรามาที่หน้าเว็บไซต์ Bubble Shop เลื่อนลงมาแล้วก็จะเจอหน้าเว็บเพจร้านนะคะ แล้วเราก็จะมาอยู่ที่หน้าเพจร้าน ซึ่งแอดมินก็จะคอยบริการตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5ทุ่มกันเลย ทุกวันไม่มีวันหยุด ถ้าหยุดเดี๋ยวบอกล่วงหน้า กดส่งข้อความ อีกเช่นเคย แนบรูปที่จ้างฟาร์มลงไป บอกแอดมินว่า สวัสดีครับ จ้างงานฟาร์มไป 2 อย่าง ลูกค้าจ้างอะไรไปก็แจ้งตามนั้นอ่ะอันนี้ก็ยกตัวอย่างของแอดมินให้ดู แล้วก็เขียนบอกว่าชื่อในเกมอะไรด้วย ประมาณนี้เลย แค่นี้ครับ แจ้งแอดมินไปแบบนี้ทิ้งไว้ ถ้าเกิดเขาติดปัญหาอะไรเขาจะได้ติดต่อกับเราได้ง่ายๆนั่นเองลืมแคปให้เห็นวันเวลาที่สั่งด้วยนะคะ การที่เราสั่งซื้อสินค้าแล้วทักเพจร้านไปรายงานตัวเนี่ยก็จะช่วยให้บริการนั้นง่ายและก็ไวมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่อง key เนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ารหัสเรามีค่าแล้วก็ไม่อยากให้ใครทราบเนี่ยก็แนะนำให้กด gen key ใหม่ได้ทุกครั้งเลยนะ โดยการมาที่ setting แล้วก็ security แล้วก็เปิดปิดหัวข้อนี้ใหม่เพื่อที่ทำการ gen key ใหม่นั่นเอง แต่ถ้าไม่ gen key ใหม่ก็เก็บ key เดิมไว้ใช้ได้ สอนละเอียดไหมอะคลิปเนี้ยบอกมาเลยว่าหมดเปลือกจริงๆนะเนี่ย โดยถ้าระหว่างนี้เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรจะเล่นอะไรก็แนะนำให้หารหัสลองหรือว่า ID ยามว่างมาเล่นไปก่อนก็ได้ หรือจะเป็นไก่ตันของทางร้านก็ได้ทางร้านมีไก่ตันที่ ไม่ติดกุญแจคัดพิเศษแล้วให้ลูกค้ามาเลือกซื้อกัน เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งกันละกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา อัปเดตกันล่าสุดนิดนึงนะครับนี่นะครับทุกคนสำเร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยนะครับหลังจากฟาร์มเสร็จ และตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม ซึ่ง mastery ของผลแก๊สของเราก็มีถึง 600 ตรงกับตามที่จ้างเลย และส่วนต่อมาก็จะเป็น guitar book แน่นอนว่า mastery ก็ครบเหมือนกัน อีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งอย่างที่เราจ้างนั่นก็คือกระจก ซึ่งเราก็จ้างมาในราคา 50 บาทเท่านั้น นี่ไง เราได้มาแล้ว โดยข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างก็คือ เมื่อฟาร์มมัดมันก็ใช้เวลาในการตีมอนต่างๆ เงินเราจาก 36 ล้านก็กลายเป็น 89 ล้านเบรีโดยไม่รู้ตัว และนี่แหละครับ การจ้างฟาร์มจากร้าน Bubble Shop